กราบสบายดีพี่น้องเบิร์ดสุขูสุคนเนาะ มาพบมาพ้อกับญาญ่าคือเก่า คนเก่าคนเดิมพี่น้องน้องเอ้ย หนาวพี่น้องมื้อนี้คืนนี้ฝนตกอย่างแห้งอย่างหลายเติบเลย ยังบ่ สว่างเลยนี่ยังมืดอยู่พี่น้องเลย ญาญ่าได้ซื้อสูทใหม่มาอีกแล้วหนาวแห้ง ญาญ่าสบายดีกล้องลูก สบายดี FC ดิ สบายดีจ้า สบายดีเด้อ เนาะญาญ่าเนาะ <laughs> ญาญ่าคนสวยลูก
น้ำเย็นบ่ได้
เห็นกล้องไหมลูก นางเอกซ่องพี่น้องเอ้ย นางเอกซ่องพ่อละ
ได้ถุง
น้องหล่าแล้วเนี่ยลูกสาวของน้องหล่าเนาะพี่น้อง แม่เพิ่นไปทำงานบ่ได้อยู่ไปก็ยังบ่ได้งานแม่ก็ได้เนาะ ยังหางานอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> ได้แหละ หนาวจริงๆมื้อนี้ มือใหม่จับยังจะบ่ได้เนาะพี่น้องโคตรหนาวเลยมื้อนี้
ลืมถือไว้
โอ้ย พอได้เห็นแต่ญาญ่านี่แหละนี่พอได้เห็นแต่ญาญ่านี่แหละนี่ ญาญ่า ถ่ายกล้องหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ญาญ่ามองกล้องได้แล้ว เห็นไหมลูก เห็นไหม เห็นไหมสวยไหมลูก
ให้ป้าอุ้มปะลูก
สบายดี FC ใส่เลย FC กินข้าวอย่าบ่ใส่เลยบ่เลย กินฮอดญาญ่าอย่าบ่ใส่เลย อ๋อ นั่นก็นี่เนาะพี่น้อง หนาวพี่น้องเอ้ย นอนได้สองเทื่อนอนเดี๋ยวตื่นเดี๋ยวตื่นเนาะมันหนาว
หอนหนาได้ก็เนาะ
พอน้องหลาก็ว่าจะไป ถ่ายคลิปอยู่ บ้านน้องสาวก็บ่ได้ไปพี่น้องเอ้ยมันหนาวไปบ่ได้ฝนตก เบิดมื้ออยู่มื้อนี้คาหนาว หนาวหนาวเย็นๆ โหดเรือพี่น้องเอ้ย อยู่แต่ในถ้ำนี่แหล้วตาราง น้องญาญ่าก็ได้ สาวจนฉันหยอกลูกสาวก็ได้
ลงมาบ่ได้นอนนอน
ลงมาได้จนพอจะ สะอื้น กินน้ำเย็นก็บ่ได้
พัดเอาขา
ต้มน้ำเอา
เรือนก็บ่แล้วก่อก็บ่ได้ก่อ
มันลมพร้อมพี่น้องเอ้ยโหลมพัดปะตังวุ่นๆ พี่น้องเอ้ยเนาะน้องหลานเนาะ
ก่อก็บ่มีเงินพี่น้องเอ้ย
ว่าอย่านี่นะยืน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 ให้เพิ่นเบิ่งดูลูก ให้เพิ่นเบิ่งดูยืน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 เอ้ยยืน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 นั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้ โอ้ยผู้ถ่ายคลิปกันแล้วเนาะมือกัน เอ้ยถ่ายเองพี่น้องเอ้ย ยาย่าว่าไงญาญ่า ว่าไง ว่าไงญาญ่า ว่าไงจ๊ะว่าไงจ๊ะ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  เพิ่นเบิ่งได้พี่น้องเอ้ยเพิ่น เวลาเฮาเบิ่งหนังว่าหยังเพิ่นก็เบิ่งนำเฮาเด้ เพิ่นฮู้เรื่องเนาะพี่น้อง น้องญาญ่ามาอัปเดตให้เบิ่งอีกครั้งเนาะพี่น้อง ວ່າຊິອອກໄປຫຼິ້ນນຳນ້ອງສາວຢູ່ ລູກນ້າສາວຢູ່ບ້ານນາບໍ່ ບໍ່ໄດ້ອອກເນາະພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນຄອດລູກແຫຼະ ວານເນາະ ຄອດລູກອອກມາ ພັດວ່າ
ເສຍຊີວິດ
ເສຍໃຈນຳເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງ ເສຍຊີວິດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລູກສາວ 3 ໂລກວ່າພີ່ນ້ອງ. ນ້ອງຫຼ້າກໍບໍ່ ຈົນ 2 ທຸ່ມບໍ່ ມື້ຄືນເຂົາໂທມາບອກມື້ຄືນເນາະ ວ່າລູກເພິ່ນເສຍເນາະ. ຕາສົງສານເພິ່ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ພໍ່ນ້ອງຫຼ້າກໍຊິໄປຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງຢູ່ພີ່ນ້ອງ ໄປຖາມວ່າເປັນແນວໃດເນາະ ປາຍສາເຫດມັນ ໄດ້ຍິນແຕ່ວ່າໄປສີດຢາມາແລ້ວມັນໄຫ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ໄຫ້ແລ້ວເອົາເມືອບ້ານເນາະ ຄອດແລ້ວເອົາເມືອຢູ່ເຮືອນນະພີ່ນ້ອງ. ເມືອແລ້ວໄຫ້ບໍ່ເຊົາ ໄຫ້ເຊົາ ເສຍຊີວິດເລີຍພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ລູກຜູ້ຍິງ ຄົນແລກເພິ່ນລູກຊາຍເນາະ ຄົນທີສອງຜູ້ຍິງ. ພໍ່ເພິ່ນວ່າໄດ້ເທົ່ານີ້ກໍພໍແລ້ວ ຍິງຊາຍແລ້ວເພິ່ນວ່າ. ແຕ່ວ່າພໍ່ເພິ່ນກໍເສຍໃຈຂະໜາດວ່າຊັ້ນ ຍັງບໍ່ໄດ້ໄປເລີຍ ມັນທັງມັນລົມມັນໜາວ ພີ່ນ້ອງ ໄປໃສກໍບໍ່ໄດ້ ທາງກໍເປື້ອນ. ນ້ອງຫຼ້າກໍຊິໄປຢູ່ ໄປອັບເດດໃຫ້ເບິ່ງຢູ່ວ່າ ໄປຖາມເບິ່ງວ່າມັນຊິເປັນແນວໃດນະພີ່ນ້ອງ. ຖ້າຕິດຕາມຊົມກັນໄປເລື້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ໃນຍາມໜາວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັກມັນເປັນແນວໃດແລ້ວ ຈັ່ງວ່າຈະເສຍຊີວິດນະ. ເພິ່ນໂທມາມື້ຄືນດອກ ໂທມາພໍ່ນ້ອງຫຼ້າ ຫຼານເສຍແລ້ວ ຫາກໍຄອດໃນມື້ດຽວ ບໍ່ທັນພໍມື້ຊັ້ນນະ ຄອດແລ້ວກໍເມືອ ເມືອກໍພໍດີເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພໍ່ນ້ອງຫຼ້າໄປຜູກແຂນເພິ່ນວານ ເລີຍບໍ່ໄດ້ໄປຢ້ຽມເພິ່ນເນາະ. ກ່ອນນີ້ມີລູກສາວໄປຢູ່ກັບພໍ່ແມ່ໄປຢ້ຽມຕອນຊິຄອດນະ ເລີຍບໍ່ໄດ້ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄາແຕ່ໜາວນີ້ແຫຼະ ນີ້ ຄາແຕ່ໜາວນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຢາກໜາວ ອຸ້ຍ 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 ຢາກກໍໄດ້. ສະບາຍດີ FC ລູກ ສະບາຍດີຈ້າ ຊິເລີຍ ສະບາຍດີເດີ.
ອ້າວ ຝົນຕົກລິນ
ສະບາຍດີເດີ ສະບາຍດີເດີ.
ຝົນຕົກລິນ.
ພໍ່ໃຫຍ່ບໍ່ໄດ້ໄປໃສ ພໍ່ໃຫຍ່ຢູ່ກັບຍ່າໆນີ້ແຫຼະ. ພໍ່ໃຫຍ່ຢູ່ຍ່າໆນີ້ແຫຼະ ມັນຈະຕອບແສງນະ ຂະມອດ ທາງນີ້ມັນກໍບໍ່ຕອບແສງ. ຢືນໃຫ້ເພິ່ນເບິ່ງລູກ ຢືນ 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 ຢືນໃຫ້ເພິ່ນເບິ່ງ ເບິ່ງດູລູກ ຢືນໃຫ້ເພິ່ນເบิ่ງນີ້ດູ ນີ້ສຸດໄດ໋ນີ້ ເຕັມສຸດເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນັ້ນໆໆ
ໝວກກໍໃສ່
ໜາວ ໝວກກໍໃສ່ ຜູ້ເລີຍ ເບິ່ງກ້ອງເດີ ເບິ່ງກ້ອງເດີ ນັ້ນໆ ເບິ່ງກ້ອງ ເບິ່ງໜ້າພໍ່ໃຫຍ່ຫຍັງນີ້ ເບິ່ງກ້ອງ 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 ເບິ່ງ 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 ນັ້ນ ຍາຍ່ານີ້ ຍາຍ່າຄົນສວຍ ສະບາຍດີ FC ອີກຄັ້ງ ໄດ້ເລີຍ ສະບາຍດີເດີ ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເລີຍ สอดแสง บังเอาจ้านั่นน่ะเนาะ คนถ่ายรูปก็บ่ค่อยเท่าใดเนาะเนาะ คือพอยายาเด้เนาะเนาะ จึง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 หน้ากล้องนั่นดีเยอะ จึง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 นี่วับวับเนาะ แจ้งปวดบ่อยเลย นี่คือแจ้ง น่ะเพิ่นโตเล่น เพิ่นเดี๋ยวนี้เพิ่น
อยากเว้า
อยากขวมพี่น้องเพิ่นอยากเว้าเดี๋ยวนี้ อยากเว้าแล้วเห็นเนาะเฮานำแล้วนั่นนั่น นั่นนั่น นั่นนั่นนั่นในสุดใหม่อ้าวมันทนหนาวสุดกันหนาว สีเหลืองเติมพี่น้องเอ้ย
<laughs>
อย่าเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเลยบัดนี้ โอ้ยดื้อดื้อดื้อ
ตะกี้ที่ชมพูบ่
ฝุ่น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  เดี๋ยวป้าเพิ่น เห็นไก่บ่ได้พี่น้องเอ้ย มักไก่อันนี้นะ
ญาญ่าเอ้ย
พูดพูดพูด อู้ยพูดปลาทูเห็นยังน่ะปลาทูลายไก่อีโล น่ะน่าหัวอีกนั่น ปลาทูลายไก่ใส่แล้วเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องใส่เลย ป้าลุงพ่อแม่ ไอ้น้องกดไลค์กดแชร์ให้ย่าๆหน่อยเด้อใส่เลย กดติดตามให้ย่าๆแน่ใส่เลยเนาะ ย่าคนติดตามยังหน่อยอยู่ใส่เลยเนาะ ตามย่าๆหน่อยเด้อใส่เลยเนาะย่าๆจะเอาคลิปเรื่อยๆใส่เลย เอาคลิปเรื่อยๆย่าๆเนี่ย น้ำผักโอ้ยน้ำผักนั่นยังไง โอ้ย โอ้ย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  เฮือนมุ้ยเฮือนบ่ได้ก่อตารางพี่น้องเอ้ยมันเย็นที่ลมมันอยู่เฮือนแคมทุ่งนาพี่น้อง ยามฝนตกฝนลงทำสิลม
สามัคคีลมเนาะ ขาขังมันเลย
หนาวกว่าหมู่เฮือนนอกบ้าน น้องหลาก็ได้ น้องอ้อนน้องหลาก็ได้ พี่น้องเอ้ยเนาะป้าลุงเอ้ยเนาะอ้ายเอ้ยเอื้อยเอ้ยบ่อยเลย พ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยเนาะ ย่านี่อยู่นำแต่พ่อใหญ่แม่ใหญ่แล้วซะหน่อยเลย ย่าบ่ได้ใส่มาใส่เลยซะ ไปใส่พ่อใหญ่ไปไทยไป อัปเดตให้เบิ่งอีดอกซะเนาะลอย น้องสาวพุ่นน่ะเนาะลอยเนาะ มันเสียชีวิตแบบใดเนาะเดี๋ยวพ่อใหญ่จะไปสืบเท้าเบิ่ง ว่ามันแนวใดแนวใด เกิดมาภายในความมือเนาะพี่น้องผู้หญิงโอ้ยน้ำหนัก3 โลเลยพี่น้องเอ้ย แต่โอ้ยว่ะมาคิดเบิ่ง เป็นสาเหตุหยังเด้วะ
3 โลกว่า
3 โล กว่าพี่น้องเอ้ยคนหมู่คนน้อยปูนนี่เนาะ
คันไม่ยิง
ขาวขาวผู้หญิงนำพี่น้อง <laughs> มานี่ก็สิจบคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ขอขอบบุญขอบคุณ FC เด้อทุกผู้ทุกคน ป้าลุง พ่อแม่อา ที่มารับชมช่องพ่อน้องหล้า ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง น้อยๆ ถืกเลขถืกหวยนำหมู่ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี <laughs> สบายดี สบายดีจ้า สวัสดีพี่น้อง บ๊ายบาย